สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการสอยหมากครับ สอยหมากอย่าผลคำนะครับนี่ดูเครื่องมือนะครับทำเป็นมีดตะขอครับ นี่พันด้วยยางรถมอเตอร์ไซค์นี้สั่งมาจาก ผู้เชี่ยวชาญอย่างดีเลยนะครับมาดูกันเลยครับ วิธีสอยหมาก ห้ามผวนคำนะครับ ท่านผู้ชม นี่ อู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซูม สูงมากครับ นู่นครับลูกครับลูกหมากโอ้โห โอ้ตกละตกละ
เสียงเด็กๆไม่เคยเห็นสอยหมากนะครับ พอดีเคียวหายนะครับ
เอา
ก็เลยต้องใช้มีดแทนนะครับ มัน
นะครับค่อยตาก
ช่วงฉุกละหุก
นะครับ หมากเครื่อง2หน่วยแล้วครับตอนนี้ ที่จริงมีอยู่ นี่ ปลูกเอาไว้ครับก็เลย จับไว้ให้
ปกติมันดกมากนะครับทีนี้มันเจอฝนตกชุกเลยลูกมันแตกแล้วมันร่วงหมดนะครับ
อุ้ย โอ้ยลวงแล้วลวงแล้ว เต็มเลยเอาไว้ตรงนี้เอาไว้โอ้ย เต็มเลยครับ เอาตรงนี้วางข้างกันเด้อไว้เอาไว้หมู่กันไว้หมู่กันไว้หมู่กันเดี๋ยวพ่อมาเก็บ เก่งเก่งเก่ง เป็นแนวตั้งข้อตัดก็ตัดเอาเด้อ
นู่นไปหายายไป เดี๋ยวอันนี้หล่นใส่หัว สอยแบบทรมานมากนะครับ เอามีดมาเลื่อยเหมือนเลื่อยเลยนะครับ เลื่อยจนกว่ามันจะขาดนะครับ
นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับนี่ยังเก็บเครื่องมืออยู่ครับ นี่ นะครับ เราก็ได้มาแล้วครับ สำหรับหมาก ครับ เป็นอะไรที่ว่า สูงจริงๆนะครับเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษที่เราทำขึ้นมาเองครับเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพในการขึ้นหมาก
อาหารชั้นสูง
เป็นอาหารชั้นสูงครับ สามารถเคี้ยว อยู่ได้ทั้งวันครับ ไม่กินข้าววันหนึ่งไม่เป็นไรแต่อย่า ให้ขาดหมากครับเคี้ยวหมากได้ ครับท่านผู้ชม
จุดประสงค์เพื่อฟันดำนะ
ครับ จุดประสงค์ของการเคี้ยวหมากคือการทำให้ช่วยเคลือบฟันครับท่านผู้ชม ทำให้ฟันมีสุขภาพแข็งแรง เขาว่าอย่างนั้นมานะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเอาตามใจผมเลยนะครับเดี๋ยวก็พูดไปตลกบ้างเป็นเรื่องเล็กน้อย เดี๋ยว คลิปต่อไปเราก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องหมากอีก เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชม ติดตามชมต่อไป สวัสดีครับ